จารย์ดูทางวิดีโอหรือเพราะเพราะไอ้ไอ้ในคาเฟ่อะ
ดูทั้งคาเฟ่
ฮะคาเฟ่จริง
ดูทั้งคาเฟ่ดูอะไรเอาบางทีก็บอกคณะสีแดงมาเล่นเราก็จะจะไปดูมันมั่งก็ก็ไปดูแอบแอบจำมุก
แอบจำ เหรอ
จำเขาไม่เล่นอ่ะ
แอบจำแอบจำมุกตอนตอนนี้หัวตันมุกไม่ค่อยมี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกับเจาะใจนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญพิเศษเราก็เอาแบบว่าอุบไปก่อนดีกว่าอุบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับแขกรับเชิญไปกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้หิวข้าวด้วยเดี๋ย อ่ะพรุ่งนี้เรามีงานเช้านะครับคิวหนังหลวงพี่เท่งอยากให้ไปรอติดตามกันช่วงปลายปีนี้เลยนะฮะกับหลวงพี่เท่ง comeback พรุ่งนี้เรามีคิวถ่ายหนังกันตอนเช้าตรู่เลยซึ่งคิวอยู่ที่นครนายกนะครับเราก็เลยไม่ต้องไปพักโรงแรมก็เลยกลับมานอนที่บ้านสวนกันมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าแขกรับเชิญพิเศษของเราคือพ่อเขาบอกว่าคนนี้รอมานานแล้วไม่มีโอกาสสักทีเพราะว่าเคยเล่นซิทคอมด้วยกันตอนเอ่อระเบิดเถิดเทิงแล้วก็หายไปกลับมารอบนี้พิเศษสุดๆเลยลุงเด๋อดอกสะเดาพ่อผมบอกว่าไงรู้ป่ะบอกว่าคนนี้นี่คือหนึ่งในอาจารย์ของเขาเลยก็ได้เขาบอกว่าถ้าลุงเด๋อมาเนี่ยจะพาไป เล่าเรื่องแบบสมัยเก่าว่าเขาเจอกันยังไงและครั้งแรกแบบความรู้สึกที่เขาเจอกันครั้งแรกกับอาจารย์เขาแล้วแต่ก่อนเขาฟังเทปคาสเซ็ตแบบเป็นมุกตลกอะไรเงี้ยผมฟังแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องจัดให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่าเพราะว่าคนดูเรียกร้องมานานแล้วว่าอยากให้ถ่ายแบบคลิปแบบว่าเอาตลกเอาอะไรมาแบบมานั่ง talk แล้วก็เล่าเรื่องสมัยเก่าเหมือนตอนที่เราเคยทำ อี พี ของคุณเท่งเขานะครับประมาณ เจ็ดแปด อี พี มั้งโอ้โหล้านวิวแทบทุก อี พี เลยนะตอนนั้นอะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแจ่มๆเลยกับลุงเด๋อดอกสะเดาครับวันนี้เดี๋ยวไปเจอกับพ่อกันตอนนี้เขาน่าจะโดนกันไปหลายตัวแล้วล่ะตะกี้นี่กูหาหาเห็นหาโครงหาเขียงกันอยู่ <laughs> ไปไปเราทำข้าวทำข้าวไป เอาครับช่วยกันช่วยลูกหลานทำมาหากินหน่อยครับผม
ให้ให้กันนะ เออ
เออ
มีลูกแล้วไง
มีลูกแล้ว
เออไอเอ
น้องเจ้าทรัพย์น้องเจ้าทรัพย์เจเดนเจเดนเจเดน
ตอนแรกกิน ตอนแรกกินนม
นี่เหรอ
ที่แรกกินนมผง
แล้วตอนนี้
เศรษฐกิจไม่ดีนี่ทุกวันนี้เอาปูนซีเมนต์ชงแล้วนะ
อืมโอ้โหไปชงได้ไงเดี๋ยวก็ตัวแข็งทั้งตัวข้างในนี่เนยปอดเปิดแต่ก็ดีไม่เป็นอะไร
ครับไม่ดีเข้าเรื่องเลยดีกว่าบอกคนดูไปแล้วสำหรับช่องแกงแบ็คของเราเราเคยทำ
แกงได้
ช่วยช่วย
โทษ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 
ช่วยเขาก่อน
โทษโทษโทษ
นี่ไหม
นี่ตรงนี้
อ่าเข้าเรื่องเลยครับพ่อ
ไม่เอาวันนี้บอกยังว่าวันนี้พรุ่งนี้ถ่ายหนังหลวงหลวงพี่เท่ง
บอกไปแล้ว
comeback
ใช่พรุ่งนี้เรามีคิวถ่ายหนังกัน
อาจารย์อยู่
อืมใช่ครับ
เล่นเป็นพระด้วยกันเลย
อ่า
ชวนมานอนนี่
มีโอกาส
ทุกคนทุกคนในวงการตลกทุกคนอยากมาบ้านสวนมาก
เออใช่
ผมก็อยากมาอาจารย์
อืม
แต่ผมไม่มีเวลาใช่ป่ะไหนก็
โอ้ โอ้ไม่มีเวลามา
และอย่างคือเปิดร้านขนมจีนด้วยอะไรก็ต้องใช่ป่ะ
เออไม่มีเวลามา
อันนี้ต้องเฝ้าตลอด
ก็ตัดสินใจว่าจะจะซื้อที่นี่อ่ะซื้อที่นี่เอาไปไว้ที่บางบัวทองซื้อที่นี่เอาไปไว้ที่บางบัวทอง
อืม เออเห็นด้วยใส่รถกระบะไป
อันนี้ไปไปไปดีกว่าคนแก่เมากัญชาคุยกัน
หรือใส่รถสิบล้อ
อุ้ยใครดูดลูกพูดงี้
เออ
เออมากุชาใครดูดเออ
เออไม่มี
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้จะซื้อจะซื้อนครนายกไปไว้บางบัวทองแล้วกูก็กูก็ไม่ค่อยอยากอยู่แล้ว
ไม่ซื้อนครนายก
ซื้อเฉพาะที่ตรงนี้
ที่นี้เนี่ยเด็กรุ่นนี้เข้าใจนะแต่เมื่อกี้ไม่เข้าใจนะ
อ๋อ
ไม่เข้าใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าเยี่ยวไงผมผมบอกว่าอ๋อพี่นั่นเลยพี่ ไอ้ห้องเออหลังตู้เย็นน่ะ
หลังตู้เย็นหลังตู้เย็น
ก็เห็นชี้ตรงเนี้ย
เออแค่บอกตรงนี้เลยไม่ตรงนี้ถอดซิปก่อน กว่าจะเดินถึงพอดีแหละ
อ๋อ รูดแล้วจะจะฉี่ตรงนี้อยู่แล้ว
ก็เลยบอกไปหลังตู้เย็น
เออ
แป๊บเดียวไปเยี่ยวหลังตู้เย็น
โอ้โห
เพราะหลังตู้เย็น
ไม่เปิด
คนซื่อด้วย
เป็นเป็นห้องน้ำไง
หมายถึงห้องน้ำมาอยู่หลังตู้เย็น
เออใช่อ่ะ
เออ
อ่าวันนี้ขอขอบคุณลุงเด๋อก่อนนะครับเดี๋ยวจบ อี พี กับพ่อได้นี้ก่อน
อี พี แปลว่าอะไร
episode
episode คืออะไร
episode คือตอนครับตอน
โอ้ยพี่ถ้าจะถามอย่างนี้นะผมว่านะเงินทอนพี่เก็บได้อะ
อ๋อเป็นตอน
การศึกษา ไม่มีช้า
ไม่ทันเลยปีแรกก็ตายแล้ว
เอออย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
อ่าครับแขกรับเชิญ อี พี นี้ก็
เออ
ลุงเด๋อดอกสะเดาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้พ่อ
สวัสดีครับ มาทั้งนานเพิ่งหวัดดีเมื่อกี้มันก็หวัดดีไปแล้วไม่เหรอ
<laughs> กว่าจะเข้าเรื่องก็ไปเข้าตู้เย็นเข้าอะไรกันอยู่ตะกี้นี้อ่ะพ่อกับลุงเด๋อเนี่ยมาเจอกันครั้งแรก ตอนไหนครับ
โอ้โหเจอ
ที่งานไหนหรือว่าเจอกันเอาพ่อรู้จักลุงเด๋อได้จาก
โหถ้ารู้จักถ้ารู้จักพี่เด๋อเนี่ยก็คือพอพ่อจำความได้พ่อก็จะได้ยินเสียงเทปตลกเทปคาสเซ็ตกันแหละ
ยาวเลย ตั้งแต่สมัยพ่อขายก๋วยเตี๋ยวอะ
เออนึกกันแล้วดิพี่ขี่สำล้อ
อ๋อที่เออ
ขี่สำล้อหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยอะ ว่าขี่สำล้อทำไมอะ ใจพูดต่อไปเนี่ย
พวกขับสามล้อ
เออไอ้พวกขับสำล้อไง
ใช้คำใช้คำว่าค้าแข้งดีกว่า
เออเออคำสวยด้วยเออไอ้พวกค้าแข้ง
อย่าใช้คำว่าไอ้พวกสิ มีเยอะนะ
เออคนค้าแข้ง
เออถึงไหนลูกถึงไหน
ถึงเทปคาสเซ็ตมาเจอคือตอนนั้นก็เป็นเหมือนเทปเล่นตลกโชว์แล้วก็เป็นฟังเปิด
พ่อ
ฟังเอา
พ่อมีโอกาสได้ฟังถ้าข้างบ้านเขาเปิดเพราะคนที่เปิดได้คือต้องมีเทป
เอาตลกมาใส่ตลับเป็นตลับ
ก็คือเป็นเล่นตลกเหมือนเหมือนเหมือนทุกวันนี้เลยแต่แค่เป็นเสียง
ไม่เห็นตัว ใช้เสียงเออ
ใช่จะเห็นพี่เด๋อได้ก็บางทีก็แวบๆทางทีวีและบ้านเราไม่มีทีวีก็จะเห็นเห็นพี่เด๋อเนี่ยในปกเทปคาสเซ็ต
อ่า
จำได้เลย เขาจะมีน็อตตัวติดอยู่ตรงนี้อ๋อไฟเหรอ
อืม ไฟไฟไฟ ไฟ ไฟ
อาจารย์เนี่ย
แต่
จำตัวจริงผมคิดว่าน็อต ก็คิด
โอ้แล้วคนเลยไปเอาน็อตใส่หัวล่ะ
ดูถ้ามีเกลียวไหมมันมีเกลียวไหมแต่ก็ยังดีอะบางคนมาบอกแมงวันแมงอะไรมั่ง
จะ เห็นมันยุงมันตบไปนะ แต่นี่ตัวมันใหญ่ผมไม่กล้าเห็นมันเป็นยุงนะอาจารย์
เออโอ้ไม่ก็มาตก
โอ้ถึงว่าใส่หมวกปิดตลอดเลยกลัวพวกตบ
แล้วตอนนั้นลุงเด๋อนี่คือถือว่าเป็นวัยวัยวัยรุ่นไหม
ตอนที่ทำเทปคาสเซ็ตเดี๋ยวดีน้ำแดงอาจารย์ใช่ประมาณอายุ
โอ้โหจำไม่ได้แล้วมัน
ดูใหม่จำไม่ได้เนี่ย
ไม่นี่นี่มันมันปีสองห้าหรือปีอะไรโอ้ยสามสี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อก็น่าจะประมาณ
รุ่นรุ่นนะ
สามสิบต้นต้น
สาม ปลาย
ต้น
ต้นอ่ะต้นก็ต้น
เอ๊ะทำไมเอาแม่ใจง่ายจริง
ตอนนั้นก็คือพ่อก็ทำงานอะไรของพ่อไป
เขาเขาเป็นดาราเด๋อดอกสะเดา
อ่าดารา คือคือดังเลย
ดัง ดังแล้วพ่อเขาพอมาเล่นตลกในคาเฟ่ก็เริ่มมีเฮ้ยพี่เด๋อ
รู้จัก
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคือสำหรับเราคือแบบตื่นเต้นเลย
ฮะ
มาจากบ้านนอก
พี่เด๋อหนึ่งไม่ใช่บ้านนอกคือ
เออ
ห่างไกลความเจริญ
เออเออเออพิษโลกไหมพิษโลกอะไรเงี้ยกัน
ต่างจังหวัด
โขทัยเลย
เออโอ้โห
ไปที่บ้านดีกว่า
โอ้หนักเลย
โอ้
หนักเลย
เออเมืองตันด้วยไม่ผ่าน
เมืองต่าง
ตันอะไรเด๋อ
พ่อมาเล่นตลกแล้วมาเจอลุงเด๋อ
เริ่มเริ่มเจอก็ก็เริ่มก็เขารู้พี่บดีครับอะไรครับก็ก็
เออ รุ่นพี่รุ่นพี่
แล้วก็เขาก็เริ่มเห็นอยู่คณะคณะสีแดงเลยเพื่อน
เออ
คืออย่างที่ว่า
ลูกน้อง
เด๋อดูดีดอนแดงเนี่ยนี่คณะคณะของอาจารย์เด๋อ
ครับ
ใช่
แล้วพี่แดงออกมาทำคณะเขาก็ต้องรับรู้ว่าลูกน้องเขาไปทำคณะ
รู้รู้
อืม
และฟู
อ๋อหมายถึงว่าคนเอ่อพี่แดงลุงแดงอะไรนี่ออกมาทำคณะก็พ่อไปอยู่คณะเขา
ฟู อ่า ใช
คณะ
ตอนนั้น
่
ลุงเออคณะลุงแดงนี่แหละ
อ๋อ แล้วแล้วในสายตาลุงเด๋อตอนนั้นเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยมี
เขาไม่เคยมองพ่อคนคนนี้
ดาราตลกขึ้นมาใหม่ไว้เป็นไงว่าเป็นไง
เออเออชอบชอบ ชอบชอบแอบดูมันเฉยๆไม่ได้ดูในเชิงตลกนะ
อ๋อ
ดูว่าไอ้นี่มันขำนี่เว้ย <laughs> มันแบบบ้านนอกอ่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่มันเออมันมันชัดอ่ะ
อาจารย์ไปดูตอนไหนอาจารย์ดูทางวิดีโอหรือเพราะเพราะไอ้ไอ้ในคาเฟ่อะ
ดูทั้งคาเฟ่
ฮะคาเฟ่จริง
ดูทั้งคาเฟ่ดูอะไรเอาบางทีก็บอกคณะสีแดงมาเล่นเราก็จะจะไปดูมันมั่งก็ไปดูแอบแอบจำมุก
แอบจำ เหรอ
จำเขาไม่เล่นอ่ะ
แอบจำแอบจำมุกตอนตอนนี้หัวตันมุกไม่ค่อยมี
อ๋อตอนนั้นก็คือในมุมมองเราก็อุ๊ยไอตัวนี้มันขึ้นมาเอ้ยเล่นดีเว้ยขำเว้ย
เออ คือว่ามันศิลปะกว่า
อ่า
ที่เล่นเนี่ยคือมาดูมันเนี่ยไม่ใช่ดูอะไรเออไอ้นี่ศิลปะ เพราะตลกนี่มันเล่นเนี่ยมันไม่แบบเอาแต่กล้าเกินมันต้องมีศิลปะนะ
ครับ
แล้วดูว่าเออไอ้นี่มีศิลปะ
แล้วไอ้ไอ้คำว่าศิลปะของลุงเด๋อนี่หมายถึงว่าในเล่นตลกเนี่ยมันยังไงศิลปะของเขาทางไหน
มันจะออกในตัวเขาไงเนี่ยออกในตัวเขาเลยเขาเป็นพรสวรรค์แบบคือเล่นเขารู้อ่ะแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ
อืม
เวลาเล่นอ่ะไม่เฟกไม่เฟก
จังหวะอะไรได้
ไม่เฟกไม่อะไร
แล้วแล้วแล้วพอได้มาเจอแบบว่าปะกันจริงๆแบบคุยกันได้เจอกันจริงๆก็คือในระเบิดระเบิดเถิดเทิง
ระเบิดระเบิดเถิดเทิง
เออระเบิดเถิดเทิง
ใช่ไหม
แล้วเขารับบทเป็นเป็นพ่อไง
อ่าพ่ออ่าพ่อพ่อของของไอตัว
เออ เออพ่อมหา
เออ
นักเลงในซอยของไอเท่งใช่
ไอ้เท่งแหละ
เออพ่อ
อ่า
เออ
มหาพ่อมหา
พ่อมาหา
แต่เวลาถ่ายเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยเวลาถ่ายในสคริปต์ไม่มีนะในสคริปต์ไม่มีมีแค่
โอ้ โหกวนมาก
dialogue กันแหละ
เออ
แต่มันมีน้ำอะไรที่
เออกาแฟ
ต้องกินอะไรทั้งนั้นละแล้วเขาหันหลังไปยังไงมันจังหวะบอกก็
เออ เติมน้ำตาล
เออเติมน้ำตาลเติมน้ำปลาบ้างอะไรนั่นนะในกาแฟนี่ก็คือแกล้งจริงไงแล้วเขาก็เอาคืนแล้วเอาคืนไม่ได้ด้วย
เออ เออแต่ คือไม่ได้ได้แค้นมาก
ต้องบอกว่าตอนสนิทกันเลยระเบิดเนี่ยลุงเด๋อซื้อกล้องวิดีโอมาใหม่ เรื่องนั้น
อ๋อแล้วทำไมครับมีเรื่องอะไรครับตอนที่ซื้อกล้องวิดีโอมาใหม่
คือต้องบอกว่าไอ้กล้องวิดีโอเนี่ยถ้ามองย้อนไปสมัยก่อนนะ
เออ
สมัยก่อนมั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 นอย่างนี้หรอก
Handycam แบบนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถอยมาใหม่เลย
เนี่ย
ที่ใส่เทปตลับ
ถูกต้อง
อ่า
อืม
คือคนมีตังค์ต้องซื้ออะ
อ่าใช่
แล้วเขาก็ซื้อมาใหม่ไง
เติมมาใหม่
สี่ห้าหมื่นนะสมัยนั้น
ก็คนซื้อมาแล้วอะ
เออก็ต้องลองหน่อย
ถ่าย มาอะไรกันระเบิดเทิงเขาถ่ายหลังเวทีอะ ไอ้นี่อยู่อยู่ข้างนี้แต่งตัวเข้ามาแล้ว
เออ
มามาใกล้ถึงพ่อแล้วเขาเพราะเขารู้ว่า เดี๋ยวมาเจอลุงมัม
เดี๋ยวต้องมาเจอเออ
เดี๋ยวมาเจอกันอยู่แล้ว
มาเจอพ่อมาเจออาปงอาแปะอะไรอยู่นี่
เออ
อ่าเซตเนี่ยเป็นไฮไลท์ไง แล้วพ่อก็ปวดปวดตรงขี้พอดีไงแบบ ไอ้จะลุกไปเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเดือมาแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีเราไงเนี่ย
เออเออเออใช่
ใจป่ะแล้วเอาเดี๋ยวเอาจะถ่ายไปเถอะเดี๋ยวเหมาเออจะถ่ายไป กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่อะไรเงี้ยพี่เดือก็ถือกล้องมาอย่างงี้ถือ เฮ้ยทักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่งเท่งเท่ง พ่อก็รู้สมัยก็เปิดตูดแล้ว เอาตูดโผล่แล้วก็เบ่งขี้ออกมาแป๊ดเลยขี้อะ
<laughs> อันนี้คืออะไรในหนังในสตูเหรอ
ไอ้นั่น
ในประตู
เราซูมด้วยนะ
เออ
เล่นซูมด้วยนะ
<laughs> หลังในสตูอะนะที่ถ่ายกันนะนะ
ใช่
คืออะไรเราท้องเสียเหรอ
ผมตกใจอ่ะเข้าใจไหมผมตกใจอ่ะ
พี่เด๋อเขาก็ซูมไปแล้ว ก็เปิดตูดก็ซูมตูดไง
อืม
พอซูมชัดปุ๊บทีปิ๊กออกมา
เอาไปเลยโอ้โห
แล้วความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นไง
นี่เรื่องจริง
โอ้โหตกใจตกใจเลย
อุ้ยอุ้ยแทบไม่ทันเลย
ชีวิตชีวิตหลังเวทีของพ่อ
อืม แย่กันเนี่ยพี่เท่งก็ตัวแย่
อะไรที่เนี่ย มันก็เป็นเนี่ย สารสัมพันธ์น่ะระหว่างพี่น้องหรืออีกสถานะคือศิษย์กับอาจารย์ซึ่งเราเรียกอาจารย์มันก็เริ่มสัมพันธ์กันเรื่อยแต่ก็ไปงานไหนก็ ไม่ค่อยจะเจอกันคิวงานกันแต่ถ้าพี่ไปงานตลกเนี่ยพี่เด๋อก็จะไปทุกงานแล้วพ่อบางงานก็ติดบางงานก็ติดแต่ถ้าพ่อไปถึงงานแล้วพ่อจะถามตลกคนแรกใครที่เจอถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เด๋ออยู่ไหน
เออแต่อันเนี้ยจริงเพราะว่าเออไปงาน วันเกิดใครวันเกิดงานศพอะไรถ้าใครเคยเห็นตามสื่อแล้วพ่อจะนั่งข้างลุงเด๋อตลอดเลยนะ
เออต้องไม่
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่ไม่มีใครครบ
เออ
เคยไปนั่งโอ้โหงานใครไม่รู้พี่เด๋ออยู่หรือเปล่าไม่รู้เจอพี่ธง
อ๋อ
เจอพี่ธงเจอพี่เทพโพงามเจอพี่แดงบุรีรัมย์เจอเจอรุ่นใหญ่หมดเลยเราเข้าไปไหว้กันอะไรกันใช่ไหมก็นั่งคุยกันเขาคุยกันอ่ะพี่เทพพี่ธงพี่เขาคุยคุยกันนะเนี่ยคุยกันอ่ะ
เออแล้วเรา เราไม่ได้คุย
ช่วงนี้เป็นเบาหวานไว้เหี้ย เป็นเบาหวาน
เออ
เออเอ้ยเหรอเฮ้ยไอ้นี่กินยาให้ดีนะกูก็เป็นเอาเบารถนะเหรอ กูได้ความดันเนาะคุยกันเรื่องนี้พ่อพ่อเลยบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
เอ๊ะ เออเราจะคุยกันเรื่องนี้เหรอ ถ้าคุยเรื่องนี้ผมผมไม่นั่งด้วยนะ
<laughs> คุยแล้วแบบเดี๋ยวป่วยขึ้นมาเลยอะ
เออ
คุยแล้วรู้สึกไม่ดีเลยอะ
ก็คุยกันเรื่องอื่นก็คุยกันก็ฮากันไปพอฮาตุ้มพี่โทรมาอีกแล้ว
คุยแต่เรื่องนั้นก่อน
ตานี่ไม่ค่อยเห็นเนี่ยเอาอีกแล้ว ผมบอก
โอ้แต่ละคน
เอาอีกถ้าคุยเหรอคุย
ในคาเฟ่ตอนนั้นลุงเด๋อก็อ่ะเป็นตลกเขาเรียกว่าตลกแบบผู้ใหญ่รุ่นใหญ่แล้วใช่ไหม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ตอนนั้นอ่ะ ลุงลุงเด๋อนี่รู้ไหมว่าตอนนั้นอ่ะมีตลกขึ้นมาแล้วเขาได้จีบเอ่อนักร้องเบอร์ที่แบบสวยๆคุณมาลาเนี่ยรู้จักไหมลุงเด๋อถามกันงี้ก่อนดีกว่า
โอ้ยรู้จักดี
รู้จักดีเลยนะครับ
เพราะก็อยู่คาเฟ่ก็เล่นคาเฟ่ก็เจอคุยกัน
สมัยสมัยก่อนก็คือแม่ก็เป็นนักร้องคนหนึ่ง
อาจารย์ก็รู้จักกับแม่มาลานี่เพราะเขาเป็นนักร้อง
อ่า
รู้จักกับแม่มาลาไหม
ก็แค่แค่นี้รู้จักเฉยๆ
รู้จัก
อ๋อก็คุณดู
หรือเคยมีอะไรกัน
สามที
เออ
คุยกันสามหน
อ๋อ
เขาเรียกสามครั้ง
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
สามทีอย่าอย่าไปใช้ใครนะ
สามเออ อ๋อไม่ได้ต้องสามครั้ง
บอกความ ประทับใจลุงเด๋อหน่อยเพราะว่าแบบว่าตั้งแต่เราเห็นมาตั้งแต่อยู่ในวงการตลกมาเนี่ย
เอาสั้นพ่อพูดเสมอนะความดังเนี่ยมันวัดกันตรงไหนวะวัดไม่ได้หรอก
อืม
อายุงานดิ
เออ
อายุงานส่วนตัวพ่อคิดอายุงานคนรู้จักเท่งเทิงไม่ต้องพูดถึงพูดถึงเด็กของเรานะ
อืม
คนรู้จักเท่งเทิงรู้จักหม่ำรู้จักนงรู้จักเหลือเฟือ
อืม
รู้จักบอลรู้จักไอ้แจ๊สรู้จักหมดอะแต่เดินของเราเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยจนเป็นรุ่นพ่อจนเป็นรุ่นลูกเนี่ย
อืม
แล้วอยู่มาทุกยุคเนี่ย
จริงจริงจริงอันนี้ผมกล้ายืนยัน
พ่อพ่อก็เลยพูดพูดกับทุกคนว่ากูอยากมียุยุงานนะเหมือนพี่เด๋อผมพูดทุกคนนะ
ผมเพิ่งสามสิบสองเองนะ
ถ้าอยากยืดยาวไง
โอ้โห
เออแต่ถ้าพูดอย่างนี้บ่อยจะไม่ยาวนะ
เออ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 
เนี่ยอายุงานคนเราต้องอายุงานคำว่าอายุงานนั่นคือผลงาน
คือว่าเราอยู่แบบไม่มีปัญหา
ใช่นี่หนึ่ง
ปัญหามันก็ไม่มี
ใช่
แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา
แล้วก็
นี่เลยโอ้โหตั้งอยู่ตั้งนาน
น้ำมันเหลือง
คืออะไรครับ
น้ำมันเหลืองเหรอ
น้ำมันเหลือง
ทำไมมันเหลือง
ก็จะให้ตั้งชื่อน้ำมันน้ำเงินยังไง ก็มันเหลืองไงก็เลยตั้งชื่อน้ำมันเหลืองไง
เออเออ
เออเด๋อดมดีอันนี้มันมันมายังไงครับลุงเด๋อ
เหลือดมดี มั้ง
อ๋อใส่หลังรถมา
หลังรถมา
ทำไมถึงต้องเป็นเด๋อดมดีทำไมเราถึงต้อง
ก็จะไม่
ผลิตตัวนี้ขึ้นมา
ก็เราดมดูแล้วว่ามันดีไงเราก็เลยบอกว่ามันดีของดีก็ต้องบอกต่อ
นี่
บางคนซื้อไปแล้วเอามาดมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้กินเลยอย่าทะลึ่งอย่าตลกต้องเปิดฝาก่อน
เออ
เปิดฝา
เออ
นี่
เออ
นี่ เนี่ยรู้สึกสดชื่น
ใส่มือแล้วถู
เออ
แล้วมันจะซึม
แล้วที่ใครจะออก
ไม่มันจะซึม
อ๋อมันจะซึม
มันจะซึมเข้าไปเลยไม่มัน
นะ แมลงพิษสัตว์กัดต่อยดีไหม
ดี
ไม่ดีเลยแหละ
เอ้า
เจ็บปวด
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ มันกัดมันต่อยไงเจ็บปวดไหมล่ะแต่ถ้ามันเผลอแล้วมันกัด นี่
เออ
เด๋อดมดี
ช่วยได้เลย
เอาไปทาที่มันต่อยที่มันกัดเอาช่วยได้ขับรถง่วงๆเหยาะใส่ตา
เออ
โอ้โหแสบตาตื่นเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
อ่า
น้ำตาไหลทั้งทางเลย
โอ้ เนี่ย
ฮะ
จะไม่ง่วงเลยไม่ต้องไปหยอดใส่ตาหรอก
อ๋อทำไงอ่ะ
ท้าไข่แค่นั้นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
นี่เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
เอาจะเอาหลับไหมล่ะ
เย็นยันร้อนเลย
กลัวจะท้ายรถแวบแวบแวบอย่างเงี้ยเหยียบเบรกเนี่ย แมลงพิษสัตว์กัดต่อยนะแล้วก็แก้ปวดแก้ปวดแก้เมื่อย
อ่ะสั่งซื้อได้ที่ไหนครับลุงเด๋อสำหรับหงไทย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เด๋อดมดี
ผงไทยพ่อมึงแล้วขวดแค่นี้ กี่ขวดถึงจะเมา
อ๋อเอาสำหรับเด๋อดมดีสั่งซื้อได้ที่ไหนครับลุงเด๋อ
หาสั่งซื้อได้ที่ผมครับ
อ๋อขึ้นเพจเป็นเพจ Facebook หรือว่าเป็นไลน์แอด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปไป
ได้เลย
ทั้งเฟซบุ๊กทั้งเฟซอะไรพวกแรก
อ๋ออ่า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 
ได้เลยโอเค
จะไปตั้งที่หน้าร้านขนมจีนได้ไหม
ได้
เอาไปตั้งทำไมอ่ะมันจะเกะกะเปล่า
ไม่
เอาไปใช้สิ
เออตั้งให้เขาไปใช้อ่ะ
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวจัดให้หนึ่งบูธเลยวาง
ได้ไหม ได้ไหมไม่ต้องเยอะหรอกวางนิดๆ
ได้ครับนี่เล็กๆเดี๋ยวผมจัดให้
ไปวางทำไมอาจารย์เป็นร้านขนมจีนไปวางทำไมให้ไม่เกะกะ
จะขายอะไร
ขวดเท่าไหร่
ขวดเก้าสิบห้าบาทเอ้ยเก้าสิบแปดบาท
คุ้มไหมคุ้มไหม
เก้าสิบแปดถ้าอีกบาทหนึ่งก็เป็นราคาพุทธคุณไปเก้าสิบเก้า
แต่นี่มันเก้าสิบแปด
ถอยเพราะนี่ไม่ใช่
ถอยมานิดนึง
ไม่ใช่ของพุทธคุณเป็นของที่มีสรรพคุณ
เออ อ่า
เออ
แก้ปรุงแก้เปื่อยแก้อะไรสัตว์กัดต่อย
เอาใช่สิ
มา
เอออ่านี่นี่
โอเควันนี้ก็ขอบคุณลุงเด๋อมากครับ
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละพอแล้ว
ไม่แล้วพ่อจะคุยกันต่อเนี่ย
เอาคุยต่อคุณคุณนั่งเลยเดี๋ยวผมไปชิวต่อแล้ว
เหรอ
ของผมพอแล้วเดี๋ยวถ้ามี อี พี หน้าอยากให้ใครมาหรือว่าอะไรเพราะว่าพ่อนี่ยังมีอีกหลายๆคนเลย
โอ้หลายคนเลยเดี๋ยว
ในศิลปินที่แบบพ่อรู้สึกว่าแบบเขาประทับใจหรือว่าอยากคุยด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสหาคิวก็จะหามาให้
อืม
โอเคไหม
เดี๋ยววันไหนถ่ายที่มาพี่นกพี่โน้ตก็มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับเพื่อนรุ่นน้องดูเจียสันหวัง
เจสันหวัง <laughs> เดี๋ยวหมดเจสันหวังเดี๋ยวมึงดิวจัสตินบีเบอร์กับเลดี้กาก้ามาให้พ่อด้วยนะ
นี่แต่ต้องบอกจริงๆว่าพ่อเนี่ยพี่เบิร์ดเนี่ยเบอร์หนึ่งเลย
เออ
โอ้โหเนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไม่
ถ้าวันไหนได้นี่มี
ถ้ามีโอกาส จัดขอถึง จี เอ็ม เอ็ม หน่อยถ้าพี่เบิร์ดได้ดูก็เดี๋ยวขอ
เออเออ
เออ
พาพ่อไปหาพี่เบิร์ดดีกว่า
พาพ่อไปหาพี่เบิร์ด
โอ้โห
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 พ่อไปได้แต่ถ้าพาพี่วุฒิมาหาพ่อเนี่ยพ่อว่า
อืม
ชาตินี้ก็ไม่ได้เลย พ่อไปหาพี่เบิร์ดดีกว่า
เออเออ
แต่ไม่ไม่รู้
พาพ่อไปหาพี่เบิร์ดดีกว่า
ไม่รู้ว่าไม่รู้
เออ เออ
นะ
เพราะว่าเราคุยกันมาเคยเอาพี่เบิร์ดปลอมมาแกล้งเพราะพ่อเคยเล่นหลาย เอ็ม วี เพราะคนดูก็อยากแบบพาไปหาคลิปนั้นใช่ไหมบอกว่า
ตัวจริงเลย
แล้วก็
พาไปหาตัวจริงเลยพาไปหาตัวจริงเลย
ถ้าคลิปนี้คลิปนี้ถึงถึงพี่เบิร์ดพี่ คิดถึงครับคิดถึง
อยากเจอมาก
คิดถึงครับผมอยากเจอ
มีโอกาสจะไปเยี่ยม
อยากไป ไปเยือนที่เขาไม่ได้ป่วยไปเยี่ยมเลยไปเยือนไปเยือน
โอ้ เออ
จะมาคุยเรื่องเพลงเพลงอย่าน่ารักซ่อมได้เออ
เออ
นี่ก็แบบเขาเรียกว่าเป็น เอ็ม วี ในตำนานแล้วก็เป็นเพลงในตำนานด้วยเอาวันนี้ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืม
อี พี หน้าจะเป็นใครนะครับฝากด้วยแล้วกันเด๋อดมดีนะครับเดี๋ยวขึ้นเอ่อลิงก์ไลน์แอดส่งสั่งซื้อไว้ให้นะครับก็สั่งซื้อ
อืมครับ เพิ่งเสร็จวันนี้วันแรกเลย
อุ้ยเหรอ
เอาเหรอ
ยังไม่ได้ทำโฆษณายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่
โอ้นี่แหละ
ลองลองหายัง
ยังยัง
เอาเหรอ
ก็เนี่ยมาลองนี่ก่อนแล้วเป็นอะไรเปล่าเนี่ยก็ดูอาการอยู่เนี่ย
เอาอย่างนั้นได้เลยอารมณ์ดีไง
เออ
เนี่ย
เออ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เออ
ดมแล้วก็สดชื่นด้วย
เออเดี๋ยวดมดี
มีผสมถามจริงมีผสมกัญชาไหม
ไม่มีโอ้ยแค่
ไม่มีนะ อย่างนี้บริสุทธิ์นะ
แค่ตัวยานี่ก็แพงแล้ว
เอาไปก่อนไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับของลุงเด๋อด้วยครับของครับ
ถ้าขับรถแล้วง่วง หยิบขึ้นมาอ้าวหมด ทำไมครับ
เออทำไงล่ะ
แต่กินยังมีอยู่ทุบขวดทุบ
ทุกขวด
ทุบขวดให้แตกแล้วเอาตูดขวดมากั้นกั้นใจขีดหน้าสามทีหนึ่งสองสามคุณจะกลับถึงบ้าน
โอ้นึกว่าจะมีอะไรนะ
มันมันมันไม่หลับตั้งแต่คิดแรกแล้วล่ะ